พุทธศาสนิกชนหลายพันคนพร้อมใจกันสวมใส่ชุดไทยร่วมทำบุญและทอดกฐินสามัคคีที่วัดป่าวชิรบรรพต โดยในปีนี้นะคะยอดทำบุญอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่วัดป่าวชิรบรรพต ตำบลหนองข้างคอก อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวต่างชาติหลั่งไหลเดินทางมาทำบุญและทอดกฐินสามัคคีกันอย่างคับคั่ง ซึ่งต่างพร้อมใจกันแต่งกายมาในชุดไทยและชุดขาวอย่างสวยงาม พร้อมกับมีร้านอาหารนับร้อยร้านค้า มาร่วมทำบุญโดยการเปิดให้รับประทานฟรี ตามรูปแบบของการจัดงาน คือกินแซ่บนุ่งงาม ทำให้ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ภายในวัดยังตกแต่งสถานที่ด้วยดอกไม้นานาชนิดไว้อย่างสวยงามตระการตา โดยแบ่งเป็นโซนให้ผู้มาทำบุญได้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก หลวงพ่อมหาตองธรรมวุฒโธเจ้าอาวาสวัดป่าวชิรบรรพต เผยถึงที่มาของการจัดรูปแบบงานกินแซ่บนุ่งงามว่า อยากให้เราชาวไทยร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมไทย อีกทั้งเมื่อเสร็จสิ้นจากงานแล้ว ยังสามารถเผยแผ่พุทธศาสนาควบคู่กันไปได้ด้วย ส่วนร้านอาหารต่างๆที่นำมาแจกฟรี ก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก โดยเลือกใช้วัสดุจากธรรมชาติ เช่นใบตอง นำมาพับเป็นกระทงใส่อาหารแทนกล่องโฟม สำหรับยอดเงินกฐินที่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันทำบุญในปีนี้ มียอดเงินรวม หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ซึ่งทางวัดจะนำไปพัฒนาวัดและสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมต่อไป